สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อยู่ที่สวนปาล์มนะคะ วันนี้บรรยากาศฝนตกค่ะมาพร้อมกับเสื้อกันฝนเลยนะคะ วันนี้จะมาดูเห็ดกันนะคะ พอดีเมื่อวันก่อนนะคะมีเห็ดเราเคยได้เห็ดที่นี่ค่ะ วันนี้ก็เลยมาดูกันนะคะมากับอันอันนะคะ วันนี้ วันนี้มากับอันอันนะคะเนี่ยกำลังเดินหาเห็ดอยู่นะคะ ดูนะคะ นี่ร่องรอยอันอันก็เก็บไปแล้วเมื่อกี้ค่ะ เห็ดแครงที่ทางปาล์มนะคะ โอ้เต็มเลยค่ะ เต็มเลย เก็บเลยค่ะ เก็บเลย เก็บเลย งามงาม งามเหมือนคนเก็บเลยงามเหมือนคนใต้นี่
อยู่เดี๋ยวนี้แกเอาอย่างนี้
เห็ดแครงค่ะพี่น้องดูสิคะ เห็ดแครงที่ทางปาล์มนะคะ อันนี้กินได้นะ
แพงค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปนะคะ ค่อยไปค่อยไป มีเยอะเลยค่ะสวนนี้ นี่ค่ะเห็ดแครง มันเจอฝนไปหลายรอบแล้ว โรยทิ้งก็เยอะ อ๋อ นี่เต็มฝ่ามือ
ก็ลงไปแล้ว
เต็มมือเลยค่ะ
อะไรดูนี่ถ่ายมันด้วยดินั่นน่ะ
นี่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 มันมาหาเจ้าอันเมื่อกี้ <laughs> อะค่ะ
มันก็
นี่ค่ะคุณผู้ชม เห็ดแครงมันจะเป็นเห็ด อันเล็กๆเนี่ยค่ะ แต่แกงแล้วอร่อยมาก นะคะ
แกงแกงคลุก
นี่ค่ะ มันแอบอยู่ มันแอบอยู่ ได้มาอีกค่ะ ข้างบนนั้นมีอีก มีอีก โอ้นี่ก็อีกค่ะ นี่ก็ใช่ เนี่ย อาหารระดับ5 ดาวเลยนะเนี่ยหากินยากด้วย กิโลละหลายร้อยด้วยแพงมาก กิโลละหลายร้อยแล้วยังไม่มีขายด้วยนะคะ เนี่ย คนหากันน้อย หาเก็บน้อยมาก นี่มองไปมุมกว้างๆนะคะ เห็นกองกิ่งปาล์มนะคะ ทางปาล์มเนี่ยเยอะเลยค่ะ แล้วถ้าเราเดินหมดเนี่ยโอ้ หนึ่งถุง พลาสติกเนี่ยจะเต็มแล้วมั้งเนี่ย
ข้างหน้านู้นก็มีฝั่งนู้น
มีเกือบทุกกองเลยค่ะ โอ้นี่ค่ะคุณผู้ชมอ๋อเอาเก็บเลยนั่นเก็บเลย ก็ใช่ค่ะ งามด้วยค่ะอันนี้ ดอกใหญ่ๆค่ะ นี่ เห็ดพวกนี้ที่จริงแล้วมันขึ้นอยู่ตามขอนไม้นะพวกขอนยางพาราอะไรเงี้ยค่ะ ขอนมะม่วง ที่เขาเอามาทานกันนะคะแต่ต้องเป็นต้นไม้ที่ไม่มีพิษด้วยนะคะ จะเอามาทานได้ นะคะ การขึ้นที่ทางปาล์มเนี่ยก็เป็นไม้ที่ไม่มีพิษนะคะสามารถเอามารับประทานได้เลย เอาไปทำแกงอร่อยมากนะคะ ได้มาแล้ว <laughs> เหลือไปดูนี่กำลังนอนอุ่นสบายเลยค่ะ นี่เห็นหรือเปล่าคะเนี่ย เธอนอนสบายเลยค่ะอย่าไปหยอกเขาเนาะ นี่กิ่งนี้เยอะเลยค่ะ มาที่สวนนี้เก็บสบายใจค่ะเพราะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ได้แล้วค่ะ สวนที่เขาไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ย สิ่งที่เป็นผลพลอยได้พวกเห็ดพวกนี้คนมาหาก็ จะเอาไปรับประทานอย่างสบายใจนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารพิษตกค้างอยู่ค่ะ อู้ดอกใหญ่ๆค่ะอู้เต็มเลย
นี่ของฝากค่ะ
ของฝากค่ะมีเจ้าของด้วยค่ะ อันเนี่ย อู้หนูกำลังม้วนต้วนเลยนะ <laughs> อายหรือเปล่า เกือบผิดทางซ้ายปันแล่นั่นทางซ้ายปันเชียง
เชงอะไรไปถามทีเดียว ไม่คุ้มหลาเป็นน้อง
ลูกน้องไอ้เสียกำพลมันโดนไอ้หนามปาล์มพวกนี้มันแทงต้องไปหาหมอเลยค่ะเอาออกเองไม่ได้ และการมาหาเห็ดในพื้นที่ที่เป็นสวนปาล์มแบบนี้ ต้องแต่งตัวรัดกุมหน่อยนะคะรองเท้าบูทต้องใส่เนี่ยต้องใส่เลย อันนี้เป็นกิ่ง ใหม่ๆนะคะที่เขาเพิ่งตัดมา แต่ยังไม่มีเห็ดนะคะ ต้องรอให้มันแห้งก่อนแล้วก็มาโดนความชื้นของน้ำฝนนะคะถึงจะค่อยๆมีเห็ด หล่อนมือหล่อนมือ นี่จะเห็นว่ากิ่งปาล์มกองอยู่หลายรุ่นมากเลยค่ะ ตั้งแต่รุ่นที่ผุพังแล้วรุ่นใหม่ๆรุ่นกำลังมีเห็ดนะคะมีเกือบทุกรุ่นเลยนะคะเพราะทุกครั้งที่เขาตัดทลายปาล์มออกเนี่ยเอาปาล์มไปขาย เขาต้องตัดแต่งกิ่งปาล์มพวกนี้มาด้วยนะคะ นี่เจอแล้วค่ะเจอแล้ว เก็บค่ะพี่น้องเก็บเก็บ เก็บค่ะ ขายกันแพงนะคะเนี่ยขีดหนึ่ง30-40 บาทเลยค่ะ นี่เจอแล้วเห็ดค่ะหนึ่งดอก แต่คงไม่ใช่เห็ดที่เราหานะคะ นี่ปล่อยมันไป อันนี้ก็เห็ดค่ะนี่เห็ดแครงเต็มเลยค่ะ นี่ กำลังจะงัดค่ะ แต่ต้องระวังหนามพวกนี้ด้วยนะคะเนี่ย <laughs> ล้นมือเลยค่ะ เต็มมือเลยค่ะ ใส่ถุงก่อน นี่ <laughs> ผู้ย่อยสลายค่ะ กำลังมาหาเห็ดอยู่เหมือนกัน เนี่ยเหลือไว้เขาบ้างนะคะ สังเกตดูกิ้งกือเขาจะชอบนะคะเนี่ย มาหากินเห็ดที่มันดอกมันกำลังโรยๆอยู่นะคะ กำลังเลื้อยมาเลยค่ะ เราเอาดอกที่สดๆนะคะ ดอกโรยไว้ให้กิ้งกือ ดอกโรยๆเราไม่เอา เอาให้กิ้งกือ ฝั่งนี้จะยังไม่งอกนะคะเนี่ย มันต้องอาศัยแสงแดดด้วยนะคะ ช่วยให้มันเจริญเติบโต ถ้าไม่ค่อยมีแสงแดดจะไม่งอกนะคะ อ๋อ นี่ อันนี้อุณหภูมิพอเหมาะพอสมความชื้นได้ งอกงามเลยค่ะ เก็บค่ะ เก็บพี่น้องเก็บ งามๆเลยค่ะ อันนี้ก็เห็ดนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร
เกิดมันตะเกียบตัวเด็ก
ฝนกำลังจะมาค่ะคุณผู้ชมต้องรีบแล้วค่ะ
ได้แค่นี้เอง
วันนี้ได้ไม่เยอะนะคะ ใช้เวลาไม่นาน
2-3 วัน
นี่คือปริมาณเห็ดที่ได้เดี๋ยววางกับพื้นดีกว่าเห็นง่ายหน่อย ประมาณอันนั้นมา นี่คือ
เก็บแป๊บเดียวอ่ะ
เห็ดที่ได้นะคะ
เราจะไปทำอย่างอื่นหลัง
เยอะค่ะเยอะเยอะ อันนี้ก็เกือบ100แล้วค่ะไม่รู้อาจจะเกิน100แล้วค่ะกิโลหนึ่งประมาณ400นะคะโดยประมาณนะคะ นี่กลับไปต้องไปตัดขามันตัดตีนนะคะตัดตีน เห็ดพวกนี้ค่ะ จะมีส่วนที่มันเกาะติดอยู่กับทางปาล์มนะคะเนี่ยเป็นที่โคนเนี่ย ต้องตัดออกแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วไปตากแห้งนะคะเวลาจะแกงหรือทำอาหารก็ต้องเอามาแช่น้ำให้ความชื้นมันอีกทีนึงถึงจะมาปรุงเป็นอาหารได้นะคะตอนนี้ที่เก็บได้ให้อันหมดเลยค่ะ
เอาหรอ
วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า